อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤติกาเฉยฉิว ปัจจุบันทำงานอยู่ที่อุดรธานีค่ะ สาเหตุที่มาเรียนหลักสูตรครูสมาธินะคะ สาเหตุที่มาเรียนเพื่อทำให้จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านค่ะ แล้วก็อยากจะโฟกัสในด้านการงาน ให้ ดีขึ้นค่ะ ทราบข่าวมาจากคุณเพ็ญศรีเฉยฉิวหรือในนามคุณแม่ของหนูเองค่ะ ก่อนและหลังมาเรียนมีความรู้สึกยังไงนะคะ ก่อนมาเรียนเป็นคนที่อารมณ์ร้อน คิดเล็กคิดน้อย ไม่ค่อยคุยหรือปรึกษากับคนในครอบครัวค่ะ หลังมาเรียนมีความรู้สึกว่า ใจเย็นขึ้นไม่เก็บคำพูดคนอื่นมาคิดมากค่ะ พอได้มาเรียนแล้วรู้สึกว่าเข้าหากับคนในครอบครัวหรือพูดคุยปรึกษาเรื่องต่างๆมากขึ้นค่ะ หลังจากที่มาเรียนนะคะ ได้แนะนำใครบ้างได้แนะนำน้องชายค่ะ ให้มาเรียนที่นี่ค่ะ ความคาดหวังไว้ว่าการได้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ทำอยากให้เกิดปัญญารู้ทันคนค่ะ แล้วก็ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วอยากจะขอบคุณพี่เลี้ยงทุกท่านที่คอยดูแล แล้วก็ ขอบคุณแม่ครัวที่มาทำอาหารอร่อยๆให้ทานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชอบคำพูดว่าไม่เก็บเอาคำพูดของคนอื่นมา
มาคิดมากค่ะ
มาคิดเข้ามามีวิธีการจัดการยังไงคะ
ก็ถ้ารู้สึกว่าเขาพูดไม่ดีกับตัวเองก็ฟังค่ะ แต่ก็ไม่ได้เก็บเอามาคิดมากก็เดินผ่านไปเลย ก็ไม่คิดกับตรงนั้น แล้วก็ไปคิดเรื่องอื่นแทนค่ะ
เราได้คิดแล้วเราได้ไตร่ตรองเนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีการเอาพูดของคนอื่นมาใส่ตัวเองนี่เราก็จะ คล้อยตามเป็นคำพูดของคนอื่นถูกไหมคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามีการทำสมาธิเราก็ต้องมีการ เราอันนั้นก็คือการทำสมาธิมันก็เหมือนสะสมพลังจิตพอเราสะสมพลังจิตปั๊บมันจะเกิดคุณธรรมขึ้น สามอย่างใช่ไหมคะมีความเป็นอะไรคะมีเหตุมีผลมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีความรับผิดชอบแล้วก็มีความเมตตามากขึ้นนะคะคือวัตถุประสงค์แล้วก็ข้อดีของการทำสมาธินะคะขอบคุณมากค่ะ
Shining by the power of heart, the sun is shining, shining, always shining.